วันพุธที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3.5 และ 3.6 ขึ้นรถรางศึกษาแหล่งเรียนรู้ชมสถานที่สำคัญของเมืองพิษณุโลก เข้าชมแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยที่สำนักศิลปวัฒนธรรม นักเรียนมีความสนใจตั้งใจรับความรู้จากวิทยากรเป็นอย่างดีครับ และในเวลา 9:30 น.นะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2.6 ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยการศึกษาการเจริญเติบโตของต้นไม้ในวิชาโลกศึกษา พร้อมกับจดบันทึกจัดทำเป็นรายงานถึงความรู้ที่ได้รับมอบหมายจากคุณครู บันทึกเป็นความรู้ใหม่นำอภิปรายร่วมกันหาความรู้แท้ต่อไปครับ เวลา 9:40 น.ณ สนามหญ้าหน้าเสาธงนะครับคุณครูพัชรีภูสมศรีนำนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1.2 จัดกิจกรรมทดลองทางวิทยาศาสตร์ในการเป่าฟองสบู่นักเรียนสนุกสนานกับการทดลองพร้อมกับการเรียนรู้เป็นการสะสมประสบการณ์เสริมความรู้แท้ที่ได้จากการปฏิบัติจริงครับ และในเวลา 10:30 น.นะครับณห้องสมุดมีการประกวดการคัดลายมือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 นะครับเนื่องในกิจกรรมของห้องสมุดมีนักเรียนตัวแทนห้องเรียนละ1คนเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งผลการตัดสินจะนำไปมอบรางวัลในวันสัปดาห์ห้องสมุดที่จะจัดในเดือนธันวาคมนี้ต่อไปครับ วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกาครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2.1 และ 2.2 ขึ้นรถรางศึกษาแหล่งเรียนรู้ชมสถานที่สำคัญของเมืองพิษณุโลกเข้าชมโบราณสถานที่วัดจุฬามณีและสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับนักเรียนได้รับความรู้คู่กับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากกิจกรรมสะสมประสบการณ์ความรู้แท้ครับ เวลา 10:30 น.นะครับณห้องสมุดได้มีการจัดการประกวดศิลปะการวาดภาพระบายสีและการระบายสีภาพนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ครับซึ่งตัวแทนห้องละ1คนได้มาจัดกิจกรรมการประกวดในครั้งนี้ผลการประกวดก็จะนำไปตัดสินนะครับและมอบรางวัลใน งานการจัดนิทรรศการของห้องสมุดต่อไปเดือนธันวาคมนี้ครับ และเช่นเดียวกันครับในเวลา 13 นาฬิกาณหอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีและใต้ถุนอาคารเรียนใหม่นะครับมีการจัดฐานเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับโดยนิสิตคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้มาให้ความรู้แก่นักเรียน 6 ฐานเรียนรู้ด้วยกันได้นำหุ่นจำลองของจริงที่ดองไว้นะครับถึงร่างกายและอวัยวะภายในของมนุษย์ให้นักเรียนได้ศึกษาครับนักเรียนได้รับความรู้แท้อย่างสมใจครับการงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ให้เอาไปคิด เดี๋ยวพอตอนขากลับพี่จะจำได้
วันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 นะครับเวลา 9 นาฬิกาครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2.3 และ 2.4 ได้ขึ้นรถรางศึกษาแหล่งเรียนรู้ชมสถานที่สำคัญของเมืองพิษณุโลกครับเข้าชมโบราณสถานที่วัดจุฬามณีและได้ไปสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับนักเรียนสนุกสนานเพลิดเพลินได้รับความรู้เป็นการสร้างสมประสบการณ์ความรู้ครับ และในเวลา 10 นาฬิกานะครับณห้องแม่จันหอมครับได้มีการจัดการต้อนรับนายสนั่นฟ้าแดงเพื่อมาดำรงตำแหน่งใหม่ที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกครับในตำแหน่งรองผู้อำนวยการครับโดยว่าที่ร้อยตรีนิพัฒน์พ่วงพร้อมรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นประธานกล่าวต้อนรับครับแล้วก็มีคุณครูหัวหน้าระดับและคุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระเป็นตัวแทนของคุณครูและนักเรียนโรงเรียนพิษณุโลกร่วมให้การต้อนรับด้วยครับการงานไปด้วยความเรียบร้อยครับ และในเวลา 10:30 น.นะครับว่าที่ร้อยตรีนิพัฒน์พ่วงพร้อมคณะได้ให้การต้อนรับนายวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับได้ นำคณะเดินทางมาศึกษาการจัดการเรียนรู้ของห้องเรียน2ภาษาเพื่อจะนำข้อมูลต่างๆนะครับนำเสนอสภาการศึกษาเพื่อนำไปปรับใช้กับโรงเรียนทั่วประเทศทุกโรงเรียนครับเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั่นเองครับ วันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 เวลา 7:30 น.ครับณหอประชุมอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีคุณครูศินพรคุณครูจันทรงค์สุวรรณศรีพร้อมคณะนะครับคุณครูป.6 นั้นได้ทำการฝึกซ้อมการสวดมนต์ของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเป็นการเตรียมการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารณีในวันพรุ่งนี้นะครับก็นักเรียนได้ซ้อมกันคล่องแคล่วมากขึ้นเลยทีเดียวครับขอชื่นชม ในความสามารถของนักเรียนครับ และในเวลา 9 นาฬิกานะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2.5 และ 2.6 นะครับได้ขึ้นรถรางศึกษาแหล่งเรียนรู้ชมสถานที่สำคัญของเมืองพิษณุโลกครับเข้าชมโบราณสถานที่วัดจุฬามณีและไปสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับซึ่งก็ได้เกิดการเรียนรู้ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินนักเรียนได้รับความรู้เป็นการสั่งสมประสบการณ์ความรู้ของนักเรียนนั่นเองครับ จากนั้นนะครับเวลา 9:30 น.ครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยคุณครูก็ได้นำมาซ้อมสถานที่จริงที่วัดโพธิญาณนะครับในการซ้อมสวดมนต์และก็ซ้อมพิธีการต่างๆที่จะใช้ในพิธีเปิดการบรรพชาสามเณรและศีลจรณีในวันพรุ่งนี้กันนั่นเองครับมาซ้อมกับสถานที่จริงนักเรียนก็ซ้อมอย่างใจจดจ่อน่าชื่นชมเลยทีเดียวครับ เริ่มในเวลา 10 นาฬิกาครับณบริเวณถนนคอนกรีตหน้าห้องเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1.6 ครับคุณครูบุษกรตั้งจิตธรรมได้นำนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1.6 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เรื่องแรงลมนะครับในการทดลองนั้นก็ให้นักเรียนได้ใช้ความเร็วของนักเรียนในการกระทำกับกระดาษในมือของนักเรียน นักเรียนก็ทำได้อย่างดีทีเดียวนะครับนักเรียนมีความรู้เพิ่มเติมและก็สนุกพร้อมกับได้รับความรู้ใหม่ด้วยครับ และในเวลา 13 นาฬิกาครับณอาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีคุณครูฉัตรลงค์สุวรรณศรีและคณะนะครับก็นำทำการฝึกซ้อมการถวายราชสดุดีของลูกเสือชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 5 นะครับเพื่อจะใช้ในการประกอบพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ 6 ในวันพรุ่งนี้ณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับก็ทำการซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวครับ วันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 เวลา 8:30 น.ครับณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกได้มีการประกอบพิธีถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ 6 ครับในงานนี้ก็คือการจัดของคณะลูกเสือจังหวัดพิษณุโลกกันนั่นเองมีกองลูกเสือของโรงพยาบาลพิษณุโลกนำโดยคุณครูชาตรงค์สุวรรณศรีและคณะนั้นได้นำลูกเสือสำรองชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และลูกเสือสามัญชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เข้าร่วมถวายราชสดุดีครับ และในเวลา 9 นาฬิกาครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1.1 และ 1.3 ครับขึ้นรถรางศึกษาแหล่งเรียนรู้ชมสถานที่สำคัญของเมืองพิษณุโลกครับเข้าชมประวัติศาสตร์ของพระจันทร์ตะวันตกและเข้าสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันครับนักเรียนได้รับความรู้กันอย่างดีเลยทีเดียวครับการงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ขอจบการนำเสนอการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ